หลายคนถามเข้ามานะคะว่าไอ้มัดผมทรงบันๆเป็นก้อนอยู่ตรงนี้ทำยังไง ง่ายเวอร์ จัดให้รวบผมลงมาแบบนี้นะคะ ผมที่จะทำบันได้ดีเนี่ยจะต้องเป็นผมที่ยังไม่สระแล้วก็เหนียวเหนียวเกรอะกรังหน่อย มันจะเกาะตัวดี พอรวบอย่างนี้แล้วใช่ป่ะคะ บิดเลยค่ะ เห็นปะใส่บิดให้มันเป็นเกลียว อย่างนี้ พอบิดเป็นเกลียวแล้วมันก็จะเข้าล็อกเกลียวของมันเองแบบนี้ พอได้เกลียวแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ยาง มัด เกลียวไปเลยหนึ่งทบ มัดอีก หนึ่งทบ แล้วทีนี้ก็ดึงบันให้มันหลวมๆตามชอบ ข้อสำคัญคือยางต้องเป็นยางที่แบบเนื้อแน่นหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะหลุด แค่นี้เอง แล้วก็ถ้าอยากให้มันดูแนวแบ๊วๆหน่อยก็มัดให้บันมันอยู่ตรงค่อนมาทางข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วข้อดีก็คือมันก็จะไม่หนักหัวนะคะ จะไม่รู้สึกปวดหัวเหมือนเรามัดท้ายทอยอย่างแฟนผมยาวถ้ามัดข้างหลังอะน้ำหนักมันรั้งไปข้างหลังมันจะปวดหัว อันนี้น้ำหนักผมมันก็จะกองอยู่กลางกระบาลนะคะ ก็จะรู้สึกโอเค แค่นี้เองกับทรงบันแบบง่ายๆ เหลือก็ปล่อย ลุยๆตามอัธยาศัย เสร็จเรียบร้อยแล้ว